เมื่อคืนก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงครับสำหรับลิเวอร์พูลครับอาร์เน สล็อตเปิดเผยว่าอิบราฮิมา โกนาเต้ครับแจ้งตัดวันลากลับมาช่วยลิเวอร์พูลเต็มใจนะครับอาร์เน สล็อตครับขอบคุณอิบราฮิมา โกนาเต้กองหลังของพวกเขาแล้วก็ผู้ทำประตูให้กับลิเวอร์พูลเมื่อคืนครับที่ตัดวันลาไว้อาลัยให้กับคุณพ่อของเขาก่อนกำหนดเพื่อกลับมาลงสนามช่วยลิเวอร์พูลเอาชนะนิวคาสเซิล4-1นะครับ นักเตะทีมชาติฝรั่งเศสอย่างโกนาเต้นะครับพลาดการลงเล่น3นัดล่าสุดหลังจากสูญเสียคุณพ่อไปและวางแผนที่จะกลับมาอังกฤษในปลายสัปดาห์นี้นะครับก็คือจะมาช่วงปลายสัปดาห์แต่กลับมาก่อน แต่เมื่อเห็นปัญหาอาการบาดเจ็บแนวรับของลิเวอร์พูลครับโกนาเต้ได้แจ้งกับสล็อตนะฮะว่าเขาจะกลับมาเร็วกว่ากำหนดและเขาก็ทำประตูได้ในเกมที่หงส์แดงลิเวอร์พูลครับถล่มทางด้านนิวคาสเซิลเมื่อคืนนี้ 4-1 โดยทำประตูเพิ่มจากอูโกเอริเก้2ประตูแล้วก็เวียตอีก1ประตู ฉะนั้นของสล็อตครับกล่าวบอกว่า เขาต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากมากในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาและอาจจะยังคงทำใจอยู่ เราคุยกันเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วซึ่งเขาบอกว่าเขาวางแผนจะกลับมาในช่วงปลายสัปดาห์นี้และนั่นหมายความว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้แต่เมื่อเขาเห็นปัญหาที่เรามีในเกมรับเขาจึงโทรหาผมเมื่อต้นสัปดาห์นี้และบอกว่าผมอยากกลับมาช่วยทีมในเกมกับนิวคาสเซิลเขาเดินทางกลับมาในวันพุธแล้วก็ฝึกซ้อมกับเรา2ครั้ง วันนี้ไม่เพียงแต่เขาจะทำประตูได้เท่านั้นแต่เขายังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและแฟนๆก็ต่างชื่นชมเขาตลอดทั้งเกมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงท้ายเกมที่เขาทำประตูได้และเพื่อนร่วมทีมของเขาก็ชื่นชมเขาเช่นกันเมื่อเขาเข้ามาในห้องแต่งตัวหลังเสียงนกหวีดหมดเวลามันเป็นเรื่องที่ดีมากที่เขาทำประตูได้หลังจากช่วงเวลาที่ยากลำบากและผมคิดว่าทีมนี้ได้แสดงเห็นแล้วว่าเราอยู่เคียงข้างกันเสมอในสถานการณ์ที่ยากลำบากนั่นคือสิ่งที่พวกเขาทำเพื่อโกนาเต้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาดีใจมากที่โกนาเต้ทำประตูได้ทางโกนาเต้ก็กล่าวเสริมมาว่า ผมไม่มีคำพูดใดที่จะอธิบายความรู้สึกของผมในตอนนี้ได้เลยมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากสำหรับผมและก็ครอบครัวในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแต่มันยากมากที่จะยอมรับมันและเราไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของโกนาเต้นะครับก็กลับมาก่อนกำหนดเพื่ออยากจะกลับมาช่วยหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ โอ้โหฉะนั้นของเจอราร์ดชมเอกิติเก้ยิ่งเล่นยิ่งเหมือนเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับ สตีเวนเจอราร์ดครับตำนานลิเวอร์พูลได้เปรียบเทียบผลงานของอูโกเอริเก้กับตำนานของลิเวอร์พูลอย่างเฟอร์นันโด ตอเรสครับหลังเอกิติเก้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการยิง2ประตูในเกมถล่มนิวคาสเซิล 4-1 เมื่อคืน อดีตมิดฟิลด์อย่างเจอราร์ดนะครับเคยประสานงานกับตอเรสได้อย่างกลมกล่อมในยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของเขาที่แอนฟิลด์และมองเห็นความคล้ายคลึงกันระหว่างทางด้านของเฟอร์นันโด ตอเรสกับทางอูโกเอกิติเก้ ทางด้านของเจอราร์ดกล่าวในรายการวิเคราะห์เกมของ TNT Sport เมื่อคืนครับบอกว่า ประตูของเอติเก้คล้ายกับตอเรสเลย เขาแค่ใช้ข้างเท้าด้านนอกดีดบอลไปข้างหน้าเท่านั้น มันทำให้ผมนึกถึงเฟร์นันโด ตอเรสทุกครั้งที่ผมดูเขาเล่น เขาทำประตูได้ในลักษณะเดียวกัน คือถ้าคุณปล่อยให้เขามีพื้นที่ว่างในแนวรับ เขาก็จะเล่นงานตรงนั้น เขาเร็วมาก คุณตามเขาไม่ทัน และเขาก็อันตรายมาก เจอราร์ดกล่าวถึงประตูที่ 2 ของเอติเก้ซึ่งกองหลังอย่างมาลิกชาวครับ เปิดพื้นที่ด้านนอกมากเกินไปนะเอติเก้เนี่ยก็กระชากบอลเข้าไปข้างหน้า ก่อนจะใช้ปลายเท้าเนี่ยปลายเกือกเนาะจิ้มบอลเข้ามุมไกลผ่านนิกโป๊ปไปอย่างเฉียบคมนะครับประตูแรกของเขาในคืนนั้นเป็นการจบสกอร์อย่างเฉียบคมหลังจากจังหวะการเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาด ซึ่งเวียดเองส่งบอลให้ในกรอบเขตโทษโดยทั้งคู่เนี่ยกำลังสร้างการประสานงานที่อันตรายร่วมกัน จากด้านของเอริเก้ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางกูรูของทีมดีสปอร์ตหลังจบเกม เมื่อถูกเปรียบเทียบกับเฟร์นันโด ตอเรสเขาก็บอกอย่างถ่อมตัวบอกว่า <coughs> เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ได้ดูพรีเมียร์ลีกเลยจริงๆครับแม่ผมไม่ยอมจ่ายตังค์ผมเลยอดดู ผมเคยดูคลิปใน YouTube บ้าง ผมจะไม่ยกตัวเองไปอยู่ในระดับนั้นเด็ดขาด เขาเป็นนักเตะระดับปรากฏการณ์ถ้าผมไปถึงระดับเดียวกับเขาได้ก็คงยอดเยี่ยมมาก ผมต้องทำงานหนักต่อไป เจอราร์ดเสริมอีกครั้งบอกว่า มีหลายอย่างที่คล้ายกันทั้งความเร็วพลังคุณสามารถทำประตูแล้วก็แอสซิสต์ได้ เมื่อถูกถามว่าเขามีเป้าหมายจำนวนประตูสำหรับฤดูกาลนี้หรือไม่ทางเอกิติเก้บอกว่า เป็นคำถามที่ตอบยากครับ แน่นอนว่าผมอยากยิงประตูเยอะๆ ผมอยากเป็นดาวซัลโวสูงสุดของสโมสร แต่ผมไม่ได้คิดถึงจำนวนที่แน่นอน ผมแค่อยากมีส่วนร่วมในการช่วยทีมคว้าชัยชนะนะผมชอบที่จะจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูด้วย อย่างเช่นจ่ายให้กับฟลอเรนเวียต พวกเราลงสนามด้วยความมั่นใจ แต่ผมคิดว่าคืนนี้เป็นเรื่องของจิตวิญญาณของทีมด้วยนะ ทุกคนวิ่งไปทั่วสนามในคืนนี้ผมมีความสุขนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของเอกิติเก้นะโค้ชขิงก็ชมว่ายิ่งเล่นยิ่งเหมือน ทางด้านของเฟร์นันโด ตอเรสนะครับตำนานกองหน้าของลิเวอร์พูล